สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เห็นบอนสีอลังการไหม นี่ อลังการมาก ก็ผมอลังการอยู่คนเดียวอะ <laughs> ไม่รู้ว่าคนอื่น อลังการเหมือนผมไหมนะ <laughs> พูดเองเออเองเนาะนี่ครับ อันนี้ถาดนี้ไม่ได้ขายนะ สวยไหมถาดเนี้ย ถาดนี้มีลูกค้าโทรมาครับ รับเยอะเนาะ <laughs> รับไป10ต้นนะครับ ก็เลยไปไซส์ให้เขานะครับเนาะ <laughs> ไซส์ก็คือคัดนั่นแหละนะครับ ก็เป็นของป้านะครับ โทรมาจากสตูลนะครับเนาะป้ามาริยะนะครับ โทรมาจากสตูล อยากได้บอน10ต้นนะครับ ทั้งบอนเทพแล้วก็ บอนพื้นๆที่ผมมีอยู่นะครับ ป้าเขาก็จัดไป10ต้นเนาะ นี่ครับบอนเทพป้าเขาก็เอาไปนะครับ มีโวคาโนกับ พระธาตุวายโยนะครับเนาะสวย2ต้นนั้นอยู่ในตู้นะครับ แต่อันนี้ต้องเอามาออกไว้ข้างนอกตู้ก่อน1คืนนะครับ เพื่อให้ ลำต้นเขาตั้งแข็งแรงนะครับ เวลาขนส่งแล้วไปถึงเขาจะไม่ค่อยโย้ยเนาะ ส่วนบอนสีที่จะแบ่งขายก็อยู่กระบะนู่น <laughs> มาครับถูกๆเนาะ ไปเรามาขายบอนสีกันนะครับ เดี๋ยวขยับกระบะนี้ก่อน อึ๊บนะครับ กระบะนี้ป้าเขาจองไว้ละ อันนี้นะครับผมที่ผมจะมาขายวันนี้นะครับ นี่ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็พื้นๆนะครับ ไม่ได้เป็นบอนสีที่แบบแลเทพอะไรนักหนานะครับเนาะก็เดี๋ยวเคลียร์ตู้กันไปก่อน ท่านไหนสนใจต้นไหนก็ ว่ากันมานะครับ วันนี้ขายไม่แพงนะครับเนาะผมจะขายให้ บอนสีในราคา 50 บาท <laughs> ดูสิ ขายในราคา 50 บาทนะครับเนาะมีอะไรบ้างบางต้นอาจ จะเกิน 50 แต่เริ่มต้น 50 แล้วกันนะครับ ผมจะเคลียร์ตู้ นะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบอนเข้าตู้อีกเยอะนะครับ เพราะว่า ตู้ที่สวนมีน้อยนะครับ <laughs> พื้นที่มีน้อยนะ ก็เลย ไม่ได้ขยายนะครับ ก็จะทำแค่นี้แหละนะครับเนาะเดี๋ยวจะคัดเอาสวยๆเอานะครับ อันไหนไม่สวยก็ทิ้งนะครับเนาะมีประมาณนี้แหละนะครับ สวนเบิดชัย ก็แม่พงแม่พันธุ์อะไรก็เต็มเลยนะครับ ยัง ไม่ได้ผ่ายังไม่ได้แยกเลยเดี๋ยวค่อยมาทยอยผ่าทยอยแยกทีหลัง ค่อยทำวันละนิดนะครับ วันละต้น2ต้นตอนเช้านะครับ มา เสวนาพร่ำเพ้อมาเยอะละ <laughs> เข้าเรื่องสักทีเนาะ แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็เหมา70 บาทนะครับ แบบโอน ส่ง EMS ไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางเหมา80 บาทนะครับ ส่ง Flash Express นี่มีขนส่ง2อย่างเนาะ มาครับเรามาเริ่มจุ่มแรกเลยนะครับ หมู่คณะแรก เป็นตุ๊กแกนะครับ ตุ๊กแกมีอยู่4กระถางนะครับ ตุ๊กแก เดี๋ยววันนี้ผมลดราคาตุ๊กแกให้นะครับ มีอยู่4กระถางนี่ ตุ๊กแกสวยๆเลยอันนี้เดี๋ยวมันก็จะชูชันนะครับมันเพิ่งออกมาจาก ออกมา สูดอากาศ นอกตู้นะครับมันเลย ง่วงๆหน่อยนึงนะครับ <laughs> นี่ครับตุ๊กแกครับผมนี่ กระถางละ50 บาทนะครับสำหรับตุ๊กแกนะครับดูครับ ดูเมล็ดนะครับโชว์เมล็ดมาสวยละ นี่ กระถางนี้พิเศษหน่อยนะครับ <laughs> น่าจะ เป็นหยุมเลยนะครับเนาะน่าจะ 3-4 ต้นนะครับอ่ะ50 บาทเอาไปนะครับกระถางนี้ กระถางอื่นก็สวยนะแต่กระถางนี้มันต้นเล็กนะมันรุดจุดจิตอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยมันรูดจูดจีดเล็กๆน้อยๆอยู่ในนี้แต่มีหลายต้นนะครับเนาะ50 บาทเท่ากันแหละ ขาย50 บาทนะครับอันนี้ก็50อันนี้ก็50นะครับนี่ตุ๊กแกนะครับสวยๆเลย โชว์เม็ดมาแล้วบางต้นก็มีเม็ดสีขาวเนาะ บางต้นก็เม็ดสีชมพูนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนกับเขา <laughs> นี่ครับอันนี้สวยเลยตุ๊กแกต้นนี้ ตุ๊กแกก้านดำครับกระถางละ50 บาท มีอยู่4กระถางนะครับทุกท่าน นี่ มีกระถางเดียวแหละที่มันมีเยอะๆเนี่ยครับแต่มันต้นเล็กเนาะ ใครชอบเป็นพุ่มเป็นกอก็เอาไปนะครับ นี่ใครชอบกระถางแบบนี้ ก็ซื้อไปนะครับกระถางละ50 บาทนะครับผมวันนี้ผมให้แบบพิเศษเลยสำหรับคลิปนี้นะครับพิเศษสำหรับคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปอื่นก็อาจจะราคาขึ้นแล้วนะ <laughs> พิเศษคลิปนี้เลย นารีบูรพาครับทุกท่าน มี2กระถาง นารีบูรพา กระถางละ50 บาทเหมือนกันนะครับนี่กระถางที่1นะครับ เนี่ยสวย หลอดไม้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ แล้วดูกระถางนี้ดูใบนี้ <laughs> ใบนี้แปลกอ่ะ มีแบบ แฉกออกมาแบบนี้เนาะ คือมันเหมือนจะออกมา2ใบในก้านเดียวกันน่ะเนี่ย <laughs> ใบแฝดใบแฝดผมไม่ได้ตัดเขานะทุกท่านเนี่ยมันแฝดมันออกมาแบบนี้เลย นี่ครับแปลกดีกระถางละ50 บาทครับนาลีบูรพา มี2กระถาง เก็บก่อน ต่อไปเป็น นางรากสดครับนางรากสด อันนี้หน้าดั้งเดิมเลยนะ นางรากสดหน้าแบบ หน้าเข้มๆอ่ะเนี่ยมันป้ายมาแล้วนะครับ ให้กระถางละ50 บาทเหมือนกันครับผมนางรากสด50 บาทเนาะเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะ มีอยู่4กระถาง นี่ครับเนี่ยมันป้ายมาแล้วเนี่ยมันฮาร์ปเลยนะเนี่ย มันสวยนะทุกท่าน นี่50 บาท นางรากสด <laughs> รากสดสิมารากสดอะไรเนาะ <laughs> อันนั้นมันยกสดละ <laughs> นี่ครับผม กระถางละ50 บาทเนาะมีอยู่4กระถางต้นโตๆแล้วนะ นี่ครับ ต้นโตๆสวยๆเลยนางรากสด กระถางละ50 บาทนะครับเนี่ย ป้ายแล้วด้วย ป้ายสวย ป้ายแดงแล้วด้วยมือหนึ่ง <laughs> ถ้าป้ายดำในมือสอง <laughs> คนละป้ายอันนั้นป้ายทะเบียนรถ นี่มันป้ายอันนี้มัน ยังไงอะ <laughs> ป้ายนี่หมายถึงสวาย <laughs> อธิบายไม่ถูกนางรากสดมีอยู่4กระถางเนาะ กระถางละ50 บาทนะครับทุกท่าน ต่อไปมาฝั่งนี้บ้างนี่ผมจะขายอันที่มันเป็นคู่เป็นคู่ก่อนเนาะ นี่ครับ ยอดมงกุฎ ด่างสวย50 บาทเหมือนกันครับยอดมงกุฎด่างสวย50 บาท นี่กระถางที่1นะ ต่อไป กระถางที่2ครับยอดมงกุฎนี่ ด่างสวย50 บาทโอ้หลอดใหม่มาด่างแล้วแน่เนี่ยมีขาวๆอยู่ด้านล่าง50 บาทครับยอดมงกุฎ นี่สวยนะนี่มีอยู่2กระถางนะครับ ยอดมงกุฎต่อไปเป็นเยี่ยมตะวันครับ เยี่ยมตะวันก็ลดให้เนาะเอาไป50 บาท <laughs> เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียว50 บาทเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเยี่ยมตะวันมี2กระถางช้าหมดอดนะจ๊ะ เมื่อวานขายไปก็เหลือ2ชุดวันนี้เอามาแยกขายให้หมดเลย <laughs> ไม่ได้ลงคลิป2วันคนดูหาย <laughs> สงสัยจะลืม เบิดชัยเอามากลับมาแล้วนะครับจัดให้เลย50 บาท นี่ก็เยี่ยมตะวันครับผม มีอยู่2กระถางนะ กระถางละ50 บาทนะจ๊ะนี่ป้ายสวยแล้วเยี่ยมตะวันดูสิ ป้ายแดงๆสวยๆเลยนี่2กระถางเดี๋ยวใบนี้ขออนุญาตเด็ดทิ้งนะมันแก่แล้วครับผมเนี่ย โอ้หัวใหญ่ไม่ใช่ <laughs> ต้นนิดเดียวจะมาหัวใหญ่อะไรแล้ว อ่ะต่อไปครับผม เป็นมหาชัยครับ มหาชัยผมก็ขายให้50 บาทอะดูสิ นี่ มีอยู่2กระถาง นี่กระถางที่1นะครับมหาชัย มหาชัยนี่เป็นอำเภอหรือเปล่า ผมจำไม่ได้แถวสมุทรสงครามหรือเปล่า <laughs> มหาชัยรู้ว่าที่นั่นอาหารทะเลสดมหาชัยเนาะ นี่แล้วก็นี่ครับผม นี่ มหาชัยกระถางที่2ครับ50 บาท อ่ะ หมดแล้วนะมหาชัยมีอยู่2กระถาง นี้เป็นยอดมงกุฎเดี๋ยวขยับก่อน ต่อไปครับผม เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ทีหลัง ต่อไป เป็นซับพูนผลครับนี่ ซับพูนผลต้นนี้โตแล้วนะ50 บาทนะครับนี่ด่างแล้วด้วย 50 บาทครับทรัพย์พูนผล โตๆเลย นี่50 บาท นี่ครับทรัพย์พูนผลอีกกระถางหนึ่งครับผมนี่เริ่มด่างแล้ว นี่ก็ ทรัพย์พูนผลอันนี้ อยู่จัดให้30 บาทแล้วกันต้นนี้30 บาท ต้นนี้ต้นใหญ่50 บาทอ่ะทรัพย์พูนผลเอาไปลุ้นกันอีกทีนะครับแต่มันสกิดด่างมาแล้วนะครับทุกท่าน ต้นใหญ่นี่50 บาทต้นเล็กนี่30 บาทนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์แผงนะครับ ให้ในราคา30 บาทนะครับเทพเทวฤทธิ์แผงเนาะ แผงสีแดงเลยนะครับ30 บาท แล้วก็ มหาชัยแผงครับนี่แผงแบบนี้นะมหาชัยแต่ถ้ามหาชัยจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้แผงนะครับเอาไป30 บาทพอนะครับ นี่ครับเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียว ไม่เกินไม่ถึงไม่เกิน50อ่ะทุกกระถาง50นะครับมียกเว้น3กระถางนั่น30 บาทนะครับ มาเอาไปกันเลยนะครับผมเคลียร์ตู้ให้แล้วนะครับวันนี้เนาะมีประมาณนี้นะครับขาย50 30นี่แหละ ให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ช่องเบิดชัยเอาไปเลี้ยงกันนะครับเดี๋ยวจะลืมกัน <laughs> เอาละครับผมวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้นะครับสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ